คาบ้านโชว์นี้เอาอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับกำลังไปครับผม อย่าเพิ่งมึงต้องฆ่ามันก่อนรอบนี้อย่าเพิ่งใช้ของนะเว้ย ต้องรอมันเกิด คาบ้านโชว์ คาบ้านโชว์
เออ
คาบ้านโชว์ไม่ไรสัตว์
เออ
เก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอ
ลาดมา
งั้นมึงก็อย่าได้กลับเลย เอาบัตรกูไปบวกทางนู้น อย่าไปยองเว้ยอย่าไปยอง อย่าไปยองอย่าไปยอง
นี่ไงกดฟิกเกอร์
เฮ้ยมันมีคนอยู่เว้ยมีคนอยู่
มันจะโชว์เชงใส่มึงอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็น
ใช่ไหม
skin มันวะแสดงว่ากูต้องไปโหลด patch ไอ้นี่ก่อนนะเนี่ย เออ เราต้อง มี skill ปากนิดนึงนะฮะ
สัตว์ไอ้ชิบหายสัตว์ ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ยิงป้อมให้เพื่อนก่อนยิงป้อมให้เพื่อนก่อนยิงป้อมให้เพื่อนยิงป้อมให้เพื่อนก่อนเออ เดี๋ยวเพื่อนแตก แล้วมูลาดล่ะ
skill หนึ่งบัตมันได้เกาะด้วยเว้ยแม่ง ปรับมาใหม่นี่อย่างโกงเลยสัส
เออ
แบ่ง buff ให้กูหน่อยก็ไม่ได้เหี้ย
มันจะไปไหนอีเหี้ยยอน เอ้าไม่มีใครแข่งกับกูเลย
แม่งยิงไม่เข้าเลยไว้เหี้ย เลือดกูลดเท่ากับอย่างกับน้ำตามดเลยสัส
อืม เออ อ่ะเอาเลือด
อ่ะกูฮิวให้อ่ะ เอาบัตรกูแตกบัตรกูแตก
ปัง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  ปัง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 
ตายเหี้ย
เย้
I need mana ฉันต้องการมานาอย่างรุนแรง แต่มันจะมีคนมาฟาร์มเว้ย
เฮ้ยมีคนยังมีกระจายอยากตามมา เดี๋ยว
กระทืบมัน
ไป ได้หรือยังเอาเอาเอา มันเข้ากูแค่นี้ขนาดกูเป็น carry
ของมันไม่มีไอ้เหี้ย
ปลื้มใจจัง
คาบ้านโชว์ดิเอาอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับกำลังไปครับผม อย่าเพิ่งมึงต้องฆ่ามันก่อนรอบนี้อย่าเพิ่งใช้ของนะเว้ย ต้องรอมันเกิด คาบ้านโชว์ไอ้สัตว์ คาบ้านโชว์
เออ
คาบ้านโชว์ไม่ได้ไอ้สัตว์
เออ โชว์ด้วย เออในบ้านด้วย เออขาบ้านโชว์เหี้ย